ดวงของคนเกิดวันพุธระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ อาจารย์จะมาดูดวงให้อย่างละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภของคนเกิดวันพุธนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของตุลาหกแปดค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ให้อาจารย์หาทางออกชี้ทางสว่างให้ทักข้อความสอบถามค่าครูกันได้ค่ะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ อาจารย์เปิดรับสมัครนักเรียนสองท่านนะคะสำหรับใครที่ต้องการเรียนไพ่ยิปซีเพื่อไปประกอบอาชีพเป็นหมอดูนะคะ เรียนกับอาจารย์แล้วจบแล้วนะคะ ก็สามารถดูดวงได้ทันทีนะคะ ก็ทักข้อความสอบถามค่าคอร์สเรียนกันได้เลยนะคะ อาจารย์จะสุ่มหยิบไพ่ออกมาห้าใบ ไพ่ใบแรกคือเรื่องเงินนะคะ สอง อ่ะ ไพ่ใบแรกคือเรื่องงานนะคะ แล้วไพ่ใบที่สองก็คือเงิน สาม ความรักนะคะ สี่ สุขภาพ แล้วก็ห้า โชคลาภค่ะ เรามาดูกันเลย อืม ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานถือว่าดีนะคะ คนให้การสนับสนุนที่ดี เพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนที่ดีนะคะ จะมีคนนะคะนำผลประโยชน์หรือสิ่งดีๆ หรือข้อเสนอดีๆ มายื่นให้กับเรานะคะ สามารถรับได้เลย นั่นก็ทำให้เรามีการงานที่ดีนะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการเงินที่ดีมาด้วยนะคะ ได้รับโอกาสดีๆจากคนนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเลยนะคะ ช่วงนี้ต่อไปในเรื่องของการเงินอาจจะตึงหน่อยเครียดหน่อยนะคะ อาจจะบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายรับที่เข้ามาแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ตึงจนเกินไปนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีความสุขสมหวังดี บางคนนะคะที่คิดจะมีลูกนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรในลูกนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นโสดอยู่นะคะ ก็จะเจอคนที่มาชอบมาจีบ คนที่มาชอบมาจีบเราเนี่ยค่ะ เขาจริงจังกับเราจริงใจกับเราถึงขั้นอยากจะแต่งงานเลย มีครอบครัวกับเราเลยนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ระวังโรคอ้วนนะคะ ก็แนะนำให้หมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ต่อไปในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเด่นชัดมากเลย มีเกณฑ์ได้โชคลาภค่ะ ซื้ออะไรก็ถูกหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้มีเลย มีเกณฑ์ในโชคลาภ